หรือว่าเราแบบอยู่ใน mood ที่ต้องการเพลงแบบนี้วะ รู้สึกดีที่ได้ทำ reaction สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Nuttich นะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับคลิป reaction เพลง วันนี้เป็นเพลงที่ดองจนลืม ดองจนรู้สึกผิด ก็จริงๆนัดลืมไปแล้วค่ะว่านัดต้องทำเพลงนี้ จนวันเนี้ยนัดนั่งฟัง playlist แล้วมัน run ไปเรื่อยๆ จนเกือบขึ้นบาร์แรกแล้วรู้สึกแบบเดี๋ยวยังไม่เคยฟังเหรอ ก็เลยรีบลุกขึ้นมาอ่านชื่อเพลงเว้ยแบบยังไม่ได้ทำนี่หว่า คือคนขอเพลงนี้มาเยอะมากนะคะ นั่นก็คือ Everyday จาก P ไนน์ ดี คือคอมเมนต์แม่งเป็นสิบจริงอะแต่คือนัดแบบไม่มีจังหวะทำให้นะรู้สึกผิดมาก คือนัดฟังเพลง P ไนน์ ดี ทุกเพลงแล้วนะคะ แล้วคือเพลงนี้มันขึ้นมานัดรู้ทีเลยว่านัดยังไม่ได้ฟัง พอเห็นชื่อเพลงก็เลยจำได้ว่าเป็นเพลงที่ตั้งใจจะเอาไว้ทำ reaction โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปฟังกันเลยดีกว่า งงเหมือนกันนะ แล้วหลบเพลงนี้มาได้ไงตั้งเกือบเดือนอะโอเคค่ะ ฝากกด subscribe กันด้วยนะคะ หนึ่ง สอง สาม
Every day we live, every day we cry, every day we tripping, every day we lie,
Everyday we tripping.
every day we kill, every day we die, every day we hustle, every day and night.
โอ้คลาสสิกมากเลยอะ Oh, Everyday we die. Hustle.
Yeah, I'm the boy from the ghetto. I hope they remember my name. Shout out to all of my fellas and haters that try to survive in the game.
Yeah, I remember your name.
ก่อนนั้นฉันเองมันยังเด็ก
โอ้
ไม่เคยเข้าใจในกฎเกณฑ์ ได้เพียงแค่ทำตามความฝันแล้วระบายความผิดหวังเอามาเขียนเป็นบทเพลง
อู้สวย
เขาบอกว่าโตแล้วจะเจ็บ ฉันก็เลยเลือกกำหนดเกม ไม่มองกลับหลังมีแค่แผนแล้วก็ผังถ้ามันพังเป็นเพราะฉันกำหนดเองก็เพราะว่าชีวิตมันหล่อมาเหมือนเหล็ก ไม่ยอมให้ใครมากดเอน ถ้าหากฉันตายก็แค่ฝังไม่ต้องเอาฉันไปขังไว้ข้างบนมณฑปเมรุอ่ะมีศรัทธาก็แค่เดินต่อไฟผ่านเสียงหัวเราะเยาะของใครต่อใครทางนรกกลายเป็นเพลินต่อใจมันช่างเวทนาใครเป็นรายต่อไป
เออมัน เขามองเป็นอีกในแง่มุมคือการถูกขังเลยนะเหรอ
ทางที่เดินมันก็ไกลหนอไกลยอมเอาเลือดไปแลกแต่ไม่ยอมขอใครไม่อยากทะเลาะยอมเป็นคนขอไป แต่ทำไมมันจึงเปราะจังนะใจหนอใจ Now everybody hate everybody like everybody fun and everybody fight everybody feeling everybody sight everybody black and everybody white everybody rap everybody famous everybody step everybody jealous.
อืม อู้
Everybody kill for the dollar dollar bill.
Yup.
Every day we live, every day we cry, every day we tripping, every day we lie, every day we kill,
เอ้ยโอ้ยไม่ติดอยู่ในหู
every day we die, every day we hustle, every day and night. Every day we live, every every day we cry, Every day we tripping, every every day we lie. Every day we kill, every every day we die.
โหโคตรดี
Every every day we hustle, every every day and night.
อ่ะ
Yo ไม่มีใครเชื่อ ไม่มีใครฟัง ไม่มีใครเอื้อ ไม่มีใครดัน ไม่มีใครเชื่อง ไม่มีใครนำ ไม่มีใครเลื่อมใสและไม่มีใครจำ ไม่มีใครรอด ไม่มีใครยัง ไม่มีใครโลภ ไม่มีในกรรม ไม่มีใครชอบ ไม่มีใครชัง ไม่มีใครโทษเธอเลยไม่มีใครทำ ตอนนี้กูยังไม่ตายแต่ก็จวน ในสมองอยากจะลืมแต่ก็ทวน สมาธิที่เคยมีมันก็รวนเพราะยังมีความสุขที่ต้องตักแล้วก็ตวง เข้าไม่ถึงความโศกแต่ละสวง ได้ยินเสียงค่อยๆโอดทีละควร หยิบบุหรี่ขึ้นมาต่อทีละมวนและเห็นแสงรอบตัวค่อยๆดับทีละดวง เหนื่อยและล้ากายขาแขนใจ ยังต้องไปอีกกี่หมื่นแสนไมล์บรรยากาศกี่ชั้นกี่รำแสงไล่และจะต้องผ่านพ้นอีกกี่เยื่อแผงใหญ่ ทุกๆ ครั้งเงยหน้าแหงนไป
คำ
สอดสายตาบนฟ้าแสนไกล
คำ
ถามพระองค์ทรงมีแผนใดได้ประสงค์สัญญาณให้ฉันตามแสง ไฟ
Everyday we live, every day we cry, every day we tripping, every day we lie, every day we kill, every day we die, every day we hustle, every day and night.
Every day we live, every day we cry, every day we tripping, every day we lie, every day we kill, every day we die, every day we hustle, every day and night.
ฮุกดีมากเลยอ่ะ Everyday we live, Every die, every every day we hustle, every every day and night. แม่งเป็นฮุกที่แค่นี้ แต่แม่งมีความรู้สึกอยู่นั้นแบบเยอะมากเลยอะ อย่างแรกรู้สึกว่า beat มันทำให้เราอุ่นใจมากเลยอะเป็นแบบความรู้สึกที่คุ้นเคยอย่างเงี้ย ดีจัดๆเลย ขนลุก คือไม่รู้พูดไม่ออกเลยอะตลกมากที่นัทรู้สึกแบบนัทเหมือนจะร้องไห้ที่แบบไม่รู้ว่าเพราะอะไรด้วยซ้ำอะใครที่ดูช่องนี้มาเยอะจะรู้ว่าเราเป็นคนบ่อน้ำตาตื้นมากตื้นสุดๆ คือมันแม่งความรู้สึกเดียวกับ Thug Life เลยอะแต่ Thug Life มันจะมีความแบบสดชื่นกว่านี้ไงทั้งๆที่มันเป็นจังหวะแค่นี้แต่แบบภาพในหัวแม่งตัดไปตัดมามากอะเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ตอนฟังในหัวคือหยุดไม่ได้เลย มันเหมือนเป็นการตกตะกอนซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาเนื้อเพลงเขากับเรื่องราวของเราอะสับกันไปสับกันมา เพราะอะไรวะ Every day we live, every day we cry, every day we tripping, every day we ride คือแบบนัดโดนท่อนนี้แหละ spoil ขึ้นมานะแบบเฮ้ยเพลงใครวะ ก็เลยแบบพอเห็นชื่อเพลง ไม่ได้ต้องทำ reaction ก่อนนัดตัดสินใจแล้วนัดจะทำ one day vlog ให้ทุกคนได้ดูว่าแบบมัน hustle ขนาดไหน เวลาชีวิตนัทแม่งเติร์กอะไรเหมือนกัน นัทไม่ได้จะแบบจะอวยหรือจะอะไรนะ แต่ถ้าเริ่มฟังแรปสมัย เจ็ดแปด ปีที่แล้วอะ ทำไมคุณจะไม่เคยฟัง P nine D วะ มันไม่ได้มีเยอะแยะมากมายในตลาด underground นะ จะบอก จะเรียกว่าโตมาด้วยเวลาแบบไหน แล้วเพลงนี้ก็คือเซอร์ไพรส์เรามาก ชอบอะไรที่มันเป็นกลิ่นอายอย่างเงี้ย คือนัทเป็นคนชอบ old school อยู่แล้ว แล้วคือ Thug Life แบบเซอร์ไพรส์นัทมากอะจน Everyday นี่คือแบบยิ่งกว่าอีกอะ หรือว่าเราแบบอยู่ใน mood ที่ต้องการเพลงแบบนี้วะ รู้สึกดีที่ได้ทำ reaction โอเคค่ะ ขอบคุณที่มาอยู่เป็นเพื่อนฟังเพลงด้วยกันนะคะ เพลงหน้าสัญญาว่าจะไม่ช้า สัญญา ใครมีเพลงอะไรจะขอก็เอาไว้ด้านล่างเลยนะคะ ถ้ารีบก็ทัก Ig ไปเลย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ฝากติดตาม Instagram ด้วยตรงไหน ตรงนี้